อย่างทางด้านของ First Republic Bank ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะยังคงเผชิญกับปัญหาเงินไหลออก ก็มีการประเมินสถานการณ์ดังกล่าวนะคะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่ยังคงอยู่ และทำให้ทางด้านของหน่วยงานภาครัฐนั้นจำเป็นที่จะต้องหาแนวทางแก้ไข หรือว่าป้องกันเอาไว้ด้วยค่ะ ในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เลยเอารายละเอียดนี้จากทั้งสหรัฐและก็อังกฤษที่เตรียมเฝ้าระวังในเรื่องนี้มาฝากกัน โดยทางด้านของคุณแคลีน ชองปีแอร์โฆษกทำเนียบขาวระบุบอกว่าณปัจจุบันทำเนียบขาวนั้นยังคงจับตาเกี่ยวกับสถานการณ์ของ First Republic Bank ซึ่งเป็นธนาคารระดับภูมิภาคของสหรัฐ หลังจากที่ยังคงเผชิญกับปัญหาคนแห่ถอนเงินอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับให้คำมั่นว่าคณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนพร้อมใช้มาตรการเพื่อรับมือวิกฤตถ้าหากเกิดขึ้น และถ้าหากเกิดความจำเป็นนะคะ โดยณปัจจุบันยอดเงินฝากของธนาคารระดับภูมิภาคหลายแห่งเริ่มมีเสถียรภาพ ซึ่งทางด้านของคณะบริหารของคุณโจไบเดนเองนั้นสามารถใช้เครื่องมือชนิดเดียวกันกับที่เคยใช้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดด้านการเงินหากจำเป็น ทางด้านของสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวระบุบอกว่า หน่วยงานกำกับดูแลภาคธนาคารของสหรัฐกำลังพิจารณาเรื่องการปรับลดการประเมินสถานะ หรือว่า Camel Rating เป็นระบบการจัดอันดับความแข็งแกร่งของธนาคารที่ประเมินโดยบริษัทค้ำประกันเงินฝากของรัฐบาลกลางสหรัฐ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจะส่งผลทำให้ First Republic Bank ถูกจำกัดความสามารถในการกู้ยืมเงินผ่านโครงการที่เฟดตั้งขึ้นมา นั่นก็คือโครงการ Bank Term Funding Program ค่ะ ส่วนทางด้านของอังกฤษเองนะคะ ก็ยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับประเด็นนี้ โดยธนาคารกลางอังกฤษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกับกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาแนวทางในการปฏิรูประบบการคุ้มครองเงินฝาก ที่จะช่วยเหลือผู้ฝากเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าแบงก์ล้ม ก็สามารถที่จะเข้าถึงเงินฝากของตนเองได้โดยทันทีด้วยค่ะ
เป็นประเด็นที่ยังคงต้องจับตากันด้วยนะคะ แล้วก็ยังคงมีความกังวลด้วยว่าจะเป็นโดมิโนหรือเปล่าในภาคของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินกันด้วยนะคะ